ทำไมเวลาฝนตกแล้วอ่ะ เราจะต้องรดน้ำเพิ่มอะครับอาจารย์
อืม ในช่วงที่ฝนตกเนี่ยนะครับ เม็ดฝนเนี่ยจะตกมาอยู่ที่ ที่ดอกนะครับแล้วความเข้มข้นของ สารที่อยู่ในฝนเนี่ยที่เรารู้กันก็คือตัวไนเตรตนะครับไนเตรตมันจะมาดูดน้ำออกจากจุดเจริญก็คือจุดที่เป็นตุ่มตาดอกแล้วน้ำในดอกมันมีน้อยนะครับมันก็จะถูกดูดน้ำไปหาจุดที่มีความเข้มข้นกว่ามันทำให้ดอกหน้าดอกสูญเสียน้ำ วิธีการเขาก็คือเปิดน้ำเทคน้ำขึ้นไปนะครับให้ดอกมันมีความชุ่มชื้นอยู่อย่างต่อเนื่องผมจะทำให้ดูนะครับทดสอบง่ายๆมาก
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
สมมติว่าฝนตกนะครับมีน้ำย้อยหยดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหม ความเข้มข้นของหยดน้ำที่มาจากฝนเนี่ยนะครับจะมีความเข้มข้นมากกว่าแล้วก็จะดูดความ ความชื้นออกจากหน้าดอกทำให้จุดเนี้ยแห้งแต่แปลงนี้นะครับทุกครั้งที่ฝนตกเขาก็เปิดน้ำผ่าฝนตกมาเปิดน้ำใสสุดท้ายก็คือหน้าดอกก็จะเป็นอย่างนี้ทุกดอกเลยเขียวสดใส เพราะไม่สูญเสียน้ำจากการดูดของน้ำนอก ดูดน้ำในน้ำในออกมาจาก ออกมาจากดอกไปสู่น้ำที่มาจากฝนดูดออกไปฝนตกก็แค่เปิดน้ำแล้วดอกจะพัฒนาแบบนี้ หายชัวร์รอดครับดอกไม่แดงแห้งฝ่อแน่นอนครับ